สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมก็ Kingdom กันนะ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ไอดีตัวแรกสุดโหด <laughs> ตอนนี้เน็ตแม่งไม่ค่อยดีเลยว่ะ อัดคลิปบนรถนะครับพูดปุ๊บมาปั๊บไอเวน ก็มาเที่ยวต่างจังหวัดนะ แต่ว่าไม่อัดไม่ได้เว้ย มันเป็นวันสุดท้ายที่โฮลี่ผมจะอัพดาวแล้ว นี่ ขาดอีกแค่หนึ่งเศษนะครับทุกคน ถ้าแบบเสียงแบบแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะ อัดบนรถแล้วก็ รอช่วงที่มันเงียบที่สุด <laughs> โคตรลำบากในตอนนี้อ่ะโอเค ก็ร้านค้าอารีนาจะรีวันนี้ ตอนแรกว่าจะแลกหลายวันแล้ว แต่ก็ลืมนะครับ แต่ก็เอาสักหน่อยละกัน นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ ก็บอกเลยว่าอ่ะถ้าเราขยันเล่นนะ ทุกคนก็มีโอกาสทำได้นะครับ ID เนี้ยแทบจะไม่ได้เติมเลย ถ้าใครติดตามมาจะรู้ว่าเติมแค่ตอนแรกนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำว่า จะทำ ID มาประมาณไหน ก็เลยเติม Kingdom Pass ไป แต่เนี้ยดูสิ เบ็ดเสร็จนะ ID เนี้ยเติมไม่เกิน400ครับ ดูสภาพ ID มีเพียวมีโฮลี่มีนางฟ้าครบเลย อาศัยความขยันนะครับ ทุกคนทำได้ เดี๋ยวก็มาไต่แรงกันสักหน่อย เน็ตจะไปรอดหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> 4G หายไปแล้ว ผมมีโปรเจกต์ลับจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวรอทำให้มันสำเร็จก่อน <laughs> รับรองว่าสุดจริง รอดูได้เลยครับว่ามันสุดขนาดไหนนะ แตกไป Dark Shock นี่ไม่น่าใช้แล้วนะครับ ใน arena นะไม่ควรใช้เป็นแท้งเดี่ยว ถ้าอยากเล่นจริงๆนะครับ ควรปั้นมาเป็นแบบตัว support คู่กับอีกตัวหนึ่ง เช่นคู่เคปคู่โฮลี่นะครับ พอไปได้ stat ประมาณนี้นะครับ น้องๆหลายๆคนบอกว่ายังไม่ได้เพียวไม่ได้โฮลี่ไม่ได้นางฟ้านะครับ แนะนำว่าขยันเล่นน่ะมันก็มาเอง อาศัยดวงด้วย แต่ถ้าเราแบบมีดวงก็จริงแต่เราไม่มีของที่จะใช้เปิดอ่ะไม่มีเพชรที่จะใช้เปิด ไม่มีคบเพลิงไม่มีอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นต้องขยันจริงๆ อดทนครับ เดี๋ยวก็ได้ใช้กันทุกคน เพราะถ้าจะเติมเอานะ ตัวหนึ่งเนี่ยตก 5,000 นะครับ เพราะผมก็โดนมาเยอะ <laughs> ตัวหนึ่งนี่ถ้าไม่มีดวงอ่ะหมดตัวละเกือบ 5,000 นะเพื่อนๆ สู้ๆสู้ๆโอ้โหเน็ต ชักจะไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> ให้ตายเถอะ อะไรครับเนี่ย โอเคครับก็กลับมาต่อกันดีกว่านะ เน็ตแม่งโคตรนรกเลย ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลุยกันว่าเราจะไปได้ถึงไหน วันนี้ตั้งเป้าว่าจะไปจนไดมอนด์นะครับทุกคน <laughs> ก็ น่าจะได้อยู่หรอก น่าจะได้อยู่นะ ไป โอ้โห เน็ตดีเป็นไง กดปุ๊บ network มันเสถียร มึงบ้าปะเนี่ย แต่ช่วงนี้เกมแม่ง bug บ่อยมากครับ ไม่รู้ทำไมนะ ไม่รู้ทำไมสงสัยจะเตรียมตัวเอา Legendary ตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่า น้องๆคิดว่าเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าน่าจะมาเดือนหน้าแล้ว จากที่ดูมานะครับ เตรียมตังเตรียมแบบเพชรเอาไว้แล้วนี่เห็นไหมเตรียมเพชรไว้60,000ไม่สุ่มอะไรเลยนะครับ ปลาฟักทองอะแม่งเก่งเว้ยแต่เอาแค่3ดาวก็พอแล้ว3ดาวก็ใช้ได้สบายแล้วครับไม่ต้องไปแบบเวอร์วัง5ดาวโอ้โหเอาไปเพื่อ5ดาวแต่ท็อปปิ้งเน่าก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นต้องแบบวางแผนดีๆ เกือบแตก มาดิครับโอ้โหแวมไพร์ก็ไม่น่าใช้แล้วนะครับ อย่าไปใช้นะ ตัว damage เดียวแล้วก็ทำ damage ได้แค่แบบ เดี๋ยวนี้มันกัดไข่ก็ไม่ตายอ่ะทำได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ไปใช้ตัวอื่นแทนนี่ครับ เกือบแตกไอเวน ปูงโอ้โหโคตรตึงนะครับ โคตรตึงโคตรตึงโอ้โหได้มา8ถ้วย อาจจะไปถึง diamond ได้นะครับวันนี้ ยังเจอที่มันไม่ค่อยตึงมาก แนะนำนะครับ rank ที่ควรจะอยู่กันเนี่ยควรจะเป็นพวก diamond ขึ้นไปของรางวัลโอเคนะครับแต่ถ้าอยู่ต่ำกว่านี้ของมันค่อนข้างจะน้อยอ่ะ ขยันกันหน่อยอย่าให้ตั๋วเหลือเยอะๆนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นของผมเนี่ย ดองไว้หลายเดือนแล้วเพิ่งจะมีเวลาเล่นในดีนี้นะครับ ก็เอาสักหน่อย เอสเปรสโซ่นี่ก็ไม่น่าใช้แล้ว damage นะครับไม่ค่อยแรงแล้วเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นดีกว่า ถ้าชอบแบบสายเวทนะครับลาเต้ยังดูดีกว่าเลย ไปน้ำหมึกก็ดีนะครับน้ำหมึกฟักทองฉลามดีกว่า ไปครับเบิดตุ้มปุ๊บ โอ้โหอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงแตกนะมึงแตกนะมึง บุบโอ้โห ไปกันหมดนะครับ เละไหมเละไหมโฮลี่โฮลี่โฮลี่แตกเรียบร้อย โอ้โห8ถ้วย ช่วงนี้เก็บถ้วยง่ายมากครับ ไอดีตำรา12นี้ไม่ได้เล่นเลยปล่อยแบบให้ตั๋วมันแบบ มาให้เต็มก็พอครับเล่นนิดหน่อย ให้อันดับมันร่วงมาก่อนจะได้แบบเก็บง่ายๆนะครับ หลังๆแม่งตึงซีซั่นเนี้ยต้องวางแผนเล่นใหม่หมดเลย รีบขึ้นไปก็อันตรายขึ้นช้าเกินก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวตามคนอื่นเขาไม่ทัน แบบไอเดือนก่อนอะ ซีซั่นก่อนนี้ปล่อยไปหลายวันเกินมัวจะติดโปเกมอนนะครับทุกคน <laughs> อันดับล่วงยับ แล้วมาตายทีหลังก็จะขึ้นได้จริงๆควรจะติด top 100นะแต่ก็ไม่ไหวนะครับ มันขาดเล่นไปหลายวัน โอเค ได้มา1340แล้วไปตีแวมไพร์ต่อเลย แตกไหมแตกไหม คุณสกิปเปอร์ เปปเปอร์เหรอ ชื่อแปลก ไปครับปึ้ง ลูกเกดก็ยังพอใช้ได้อยู่นะแต่ต้องวาง combo ดีๆครับ ให้มีตัวดันตัวรวบ ถ้าไม่มีตัวพวกนี้นะโอ้โหฟันมั่วซั่วครับทำ damage ไม่ได้เลย ไป บึบ นี่ถ้าใครยังไม่มีเคฟนะครับเอ้ยถ้าใครยังไม่มีโฮลี่ใช้เคฟแทนนะครับเคฟแม่งโคตรเก่งอยู่เลย สำหรับผมนะ บางทีอะใช้เคฟดีกว่าโฮลี่ด้วยซ้ำมัน buff ประมาณ 50% นะครับ โฮลี่ดูดซับได้แค่ เท่าไหร่วะ10 20มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วแต่คนนี่ครับแก้ทางทีม stun หน่อยโอ้โห ทีม stun แล้วก็มีทีมแก้ทางได้ง่ายแล้ว ไม่ควรใช้แล้วนะ หรือถ้าจะใช้นะครับต้องเอาชัวร์จริงไม่ควรใช้ไปทีมตั้งรับ แตกไหมล่ะดูดิ <laughs> อีกทีหนึ่งน่าจะแตกนะครับทุกคน ตายไปซะโอ้ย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 เอาดิเอาดิมาดิครับ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมึงแตกแน่ ระเบิด ตัว damage เขาไม่มีละเรียบร้อย easy โอ้โห9ถ้วย ถ้าใครที่จะเล่นใหม่นะครับแนะนำว่าหาเพียวนะ เคยบอกไว้แล้วเพราะว่าเพียวนี่สำคัญนะครับทุกคน เพียวสำคัญมาก โอ้ทีม stun อีกแกแต่ว่าอันนี้จะรอดหรือเปล่า มีตัวรวบด้วยว่ะ จะไหวไหมจะไหวไหม โอ้โห จุกจุกไปดิครับเอาคืน เอาคืน เอาคืนเอ้ยเสือปิวเสือปิวไปแล้วเสือปิว เขาไม่ได้ตัวซับ damage นะครับโดนจุกจุกไปจุกจุกไปอีกทีหมด เกลี้ยงนะครับทุกคน ได้มา4ถ้วย หมดแล้วมั้งจะขึ้นได้หรือเปล่าอดาลีเลย ยอมเสียสละเลย300เพชรนะครับ โอ้มีคนใช้สมบัติดึงดั่งด้วยว่ะ ในแรงพวกนี้แม่งเจอแต่คู่แข่งแปลกๆนะครับใส่สมบัติกันมั่วซั่วมาก สมบัติที่ใช้ได้จริงๆมีแค่ไม่กี่ชิ้นเอง <laughs> เคียวลูกอมนะครับ epic นี่แม่งใช้ได้น้อยกว่าระดับแรงด้วยมั้ง ปุ๊บ ดันโห เขาเป็นทีมเห็ดด้วยนี่ว่าเพิ่งจะสังเกตเห็น เห็ดแม่ง skin แปลกๆ <laughs> skin ที่ผมชอบที่สุดนะครับเป็นของมาร์แลนด์เว้ยเวลามันฟันดาบแม่งเป็นสีแดงโคตรเท่ หล่อจัดอะ มาร์แลนด์แม่งหล่อจริง ทีมสตาร์ทนี่นะครับ แก้ทางง่ายๆแก้ทางง่ายๆนะครับทุกคน แตกไหมแตกไหม ปึ้ง นี่เป็นไงเขาเข้ามาไม่ถึงตัวแล้วนะครับ พอเราใช้กล้าหันไปแบบดันสู้เขา หมดรอบนี้มึงแตกรอบนี้มึงแตกไปยกตีโอ้โหยังไม่ยกตีวะหรือนิดนึง ปื๊ด แต่รู้สึกว่าโฮลี่นี่พอดาวขึ้นนี่ใช้ได้นะ แต่ตอนเป็นสูงดาวนี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เลือดมันยังน้อย แต่เห็นแบบระดับ top เซิร์ฟพูดว่าสัก3ดาวนี่มันโคตรเก่งแล้ว เดี๋ยวต้องปั้นเดี๋ยวต้องปั้น อีกแค่20ถ้วยนะครับเราจะขึ้นไป diamond แล้ว diamond 3นะครับเอาให้ถึงเอาให้ถึง ปื๊ด อีกนิดนึงอีกนิดนึงมึงตายอีกนิดนึงมึงตายเดี๋ยวเหอะ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นไอ้นี่ว่ะสมุนไพรว่ะหัวสีส้มเหรอ แปลกๆว่ะ ผมไม่ค่อยใส่ skin นะทุกคน ขี้เกียจใส่แต่มันดูเท่ดีว่ะ ได้มาอีก4ถ้วย ต้องตีแบบตึงๆอะ ทีมตีไวโอ้โหคนนี้สมบัติเวล6คนนี้ผมว่าผมสู้ไม่ได้แน่นอนครับ ใช้เป็นเคลฟนะคนนี้ก่อน กินก่อน โอ้พาเฟ่ด้วย พาเฟ่นี่เหมือนจะเก่งนะแต่ว่าแพทนี้หายไปเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง แตกไปโอ้ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย <laughs> ปุ้มปุ้ยก็เถื่อนนะเพื่อนๆ เวลาทีมเราตายหมดด้วยแล้วเวลาเหลือปุ้มปุ้ยตัวเดียวเนี่ยบางทีเกมพลิกเหมือนกันนะ ปุ้มปุ้ยแม่งเอาชนะทีมเราได้อะ ก็รีบไปเลยอีกรอบหนึ่งเอาให้ขึ้นได้นะครับ ทีมสตันอีกแล้ว ขนมหรือเปล่า ทีมสตันหรือเปล่าครับด้านนั่นไงเนี่ยผมเก็บแต้มแบบนี้ครับดูว่าทีมเราแบบชนะทีมไหนได้กินง่ายๆแล้วได้ถ้วยเยอะด้วย นี่น่าจะได้สัก 8-9 ถ้วยได้แหละมั้ง ถึงไหมถึงไหมโอ้โหได้5ถ้วย แสดงว่าแรงเขายังไม่ค่อยสูงนะครับ ปกติชนะทีมสตันนี่แม่งบวกโคตรเยอะอะ2แทงนี่ไม่ไหวแน่นอนครับรู้ตัวเลย2แทงแม่งเถื่อนโอ้โหอันนี้ก็ไม่น่าไหว ชะเอมฉลามเริ่มจะตึงแล้วครับทุกคน โอ้โห เริ่มจะตึงแล้วครับ ลองดูทีมนี้ อาศัยเกมยื้อไปเรื่อยนะครับ มา โอ้โหโฮลี่ meta เก่านี่ว่าของเขาเป็น meta เก่านะครับทุกคนดุน แล้วใส่เขียวด้วยถ้าเราปิดเขาได้ก่อนนี้ได้เปรียบครับ ถ้าปิดเขาไม่ลงเราเละแน่ ปึ๊ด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 เอาโฮลี่เราดันซับไม่น่ารอดว่ะเรา กลัวจะโดนนางฟ้าเขาโอ้ยโอ้ยอุ้ยนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพียวเพียวเพียวโอ้โหเรียบร้อยครับนางฟ้าเข้าไปแล้วอีกทีหนึ่ง สู้สู้สู้โอ้ยนางฟ้าแตกเชี่ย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 โฮลี่โฮลี่อย่าติดโลอย่าติดโลขอร้องอย่าติดโลตายไปเรียบร้อยโอ้ โอ้ตึงเกินตัว epic ไม่โหดกว่าจริงๆนะครับทุกคนบางคนบอกว่าตัว rare มันก็ตัวเหมือนกันนะมันก็เลเวล60เท่ากัน จริงๆแม่งใช้งานยากมากครับไม่เชื่อลองมาเล่นดูโอ้โห9ถ้วย easy เลย easy เลย easy บ้าอะไรล่ะเจอแบบนี้อย่างตึงอะ โอเคครับทุกคนขึ้น diamond 3ได้แล้ว หล่อเท่คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสู้ๆขยันเข้าเดี๋ยวเราก็ได้โฮลี่ได้เพียวได้นางฟ้าเหมือนกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย